นี่ ร้าน ก๋วยเตี๋ยว ทองย้อยค่ะแถวนนท์แถวบ้าน บรรยากาศริมน้ำมีของขายด้วย แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายใหม่ หมู ผัดพริกหมูสามชั้นผัดพริกใช่ไหม มันเหมือนหมูแห้งเนาะเหมือนรวน อันนี้ทอดมัน หมูสะเต๊ะ หายไปแล้วหนึ่งไม้ ส่วนผัดไทยกุ้งสดหายไปแล้วเกือบค่อนชาม อะไรไม่ถึงไหนเลยจ้า ทานก่อนทานก่อน ไงบ้างคะไอติมกะทิสด หลังจากที่เรากินหมูเผ็ดเผ็ดอุ๊ยกระดาษทิชชู่ขอโทษ ข้าวค่ะ มันเหลือแต่ซากแล้วค่ะ นะคะ จริงๆมาร้านนี้เขาต้องทานไอ้นี่กันเนาะ เขาต้องทานก๋วยเตี๋ยว แต่เราสั่งของที่เราชอบ อันนี้คือกะทิไอติมกะทิสดแก้เผ็ดค่ะ ไม่ต้องกลับแล้วพอพี่ก็เป็นดาราหน้ากล้องปุ๊กก็เป็นคนพากย์โอเคทำหน้าหล่อๆเข้าไว้หรอเนี่ย โรตีมะพร้าว ไหนลองชิมซิ เป็นไงบ้าง อร่อยร้อน <laughs> ไม่เป่าก่อนละคะ มันเพิ่งออกจากเตาโอ้ยร้อนค่ะร้อน จบคลิปรีวิวแค่นี้ค่ะ วิวด้านนอกนะคะโอ้ยดีจังมีซุ้มด้วย คุณเขาเดินไปละ ที่จอดรถฝั่งนี้ โอเคล่ะ อันนี้เป็นซุ้ม เมื่อกี้เรานั่งด้านในห้องแอร์ มีรังนกด้วย นี่ค่ะ คุณเขายืนรอค่ะ อุ้ยสวยจัง น้องก็ถึงถามว่าให้นั่งข้างนอกไหมเราไม่ได้นั่ง เพราะนึกว่าร้อนแต่จริงๆเขามีพัดลมให้นะ ร่มรื่นมากเลยค่ะใครผ่านมาแวะมานะเดี๋ยวปักหมุดให้